สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม Mir 4 นะครับ วันนี้มีมาฝากกันถึง 2 ร้านด้วยกันนะ ได้แก่ร้าน OverTopup แล้วก็ร้าน Pay2Win หากใครที่เป็นขาประจำนะครับด้านการเติมพวกแพ็กสมติเนี่ยรับรองได้ราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆ คนน่าจะกำลังสงสัยนะว่าไอ้ป้ายโฆษณาที่เขาโฆษณาให้เราเห็นเนี่ยก่อนที่เราจะล็อกอินเข้าไปในเกมนะครับ มันหมายถึงอะไร คือก่อนหน้านี้เราได้ทำความรู้จักในส่วนของเหรียญ draco แล้วก็เหรียญ wemix ไปแล้วใช่ไหม ในที่สุดนะครับ ก็ถึงเวลาของการเปิดตัวเหรียญใหม่อีกหนึ่งเหรียญแล้วครับ ไอ้เจ้าเหรียญเนี้ยทางผู้พัฒนาเนี่ยให้ชื่อมันว่าเหรียญ Hydra และเขายังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่ามันจะถูกเปิดตัวขึ้นในงาน Soul Spooning 2022 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว และในงานนี้นะครับ เขาจะทำการอัปเกรดเหรียญ draco ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น แน่ อัปเกรดเหรียญ draco หมายความว่ายังไง ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ คือตอนนี้ทาง WeMade ต้องการที่จะชูเหรียญ Hydra ขึ้นมาเป็นเหรียญหลักของเกมแล้วครับ แต่เดิมเหรียญ draco สามารถที่จะใช้ได้ทั่วทุกสารทิศเลยในเกม Mir 4 คือแทบจะครอบคลุมทั้งเกม แต่ต่อไปนี้จะไม่ใช่แล้วนะครับ มันอาจจะทำได้แค่บางสิ่งบางอย่างภายในเกมเท่านั้น แล้วเหรียญ Hydra นะครับจะเข้ามาแทนที่มัน คือทาง WeMade เนี่ยต้องการที่จะผลักดันเกม Mir 4 นะครับ ให้เข้าสู่เกม FI แบบเต็มรูปแบบแน่มีศัพท์ยากมาอีกแล้วครับคำว่าเกม FI ผมเชื่อว่ามีหลายๆ คนยังไม่รู้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูคำนิยามของเกม FI กันสักหน่อยนะ ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ไอ้เจ้าเกม FI เนี่ยมันก็คือแพลตฟอร์มที่ให้บริการเกมที่ทำงานบนบล็อกเชน โดยผสานระหว่างโลกของเกมและคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้าด้วยกัน แต่ลักษณะการเงินที่นำคริปโตมาใช้นะครับ อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว อย่างเช่นวันนี้เราต้องการที่จะเทรดเหรียญคริปโต เราก็สามารถไปซื้อขายบนกระดานของ Bitkub ได้ โดยเราทำการโอนเงินเข้าไปนะผูกบัญชีธนาคารกับแอป Bitkub เนี่ย แล้วก็โอนเข้าไป อยากได้เหรียญไหน อยากซื้อขายเหรียญไหนก็คือมีให้เลือกเลย กดเข้าไปซื้อได้เลย อันเนี้ยเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีแต่ในส่วนของเกม FI มันจะแตกต่างออกไป มันจะมีคำว่าเกมบวกคริปโตเคอเรนซีหน้าที่ของมันก็คือว่าเราเนี่ยผู้เล่นนะครับ จะต้องทำการทำภารกิจหรือหาทรัพยากรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเอาไปแลกเป็นเหรียญแล้วค่อยสามารถเทรดออกไปได้ อย่างเช่นเกม Mir 4 ก็ขุดแร่เหล็กดำแล้วก็หลอมเป็น draco draco เอาไปแลกเป็น wemix wemix เทรดออกไปเป็นเงินสดเข้ากระเป๋าเรา เห็นไหมครับว่ามันหลายขั้นตอน ไม่เหมือนเราไปซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเลยโดยตรงแบบ Bitkub โอนเงินเข้าไปซื้อได้ทันที ไม่ต้องทำภารกิจใดๆความแตกต่างของมันนะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาพูดอะไรต่อไปอีกนะ เขาบอกว่าสำหรับเกม Mir 4 นะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับเกมบล็อกเชนอื่นๆ และทาง WeMade เนี่ยก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะ เตรียมที่จะดันเกม Mir 4 เนี่ยขึ้นเป็นเกม Play to Earn อันดับต้นๆของโลก คือถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยก่อนนะครับ ถ้าใครที่เล่นเกมแบบพวก PlayStation หรือแม้แต่เกมออนไลน์ต่างๆ คุณจะรู้ดีเลยว่า ไอ้พวกเกมเหล่านี้มันเรียกว่า Play อย่างเดียว ไม่ Play to Earn นะ Play ล้วนๆนะครับ Play ล้วนๆหมายความว่ายังไงสมมุติผมยกตัวอย่างเช่นเกมผีชีวะอย่างนี้แล้วกัน ไหนใครเคยเล่นเกมผีชีวะบ้างครับ จะเห็นว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือตามหาผู้รอดชีวิต แล้วก็สู้กับบอส ปลดล็อกปืน ทำแรงทำเวลานับ หรือแม้แต่ตามเก็บสมุดตามเก็บไอเทมต่างๆ ปลดล็อกปริศนาต่างๆ เพื่อให้สามารถที่จะดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยไปได้จนจบเกม แต่ถ้าเป็นในส่วนของเกมออนไลน์นับเราก็อาจจะต้องมีการเติมซื้อบัตรซื้อไอเทมต่างๆ เพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือไอ้เกมพวกนี้เราได้แค่ความสนุกจากมันนะครับ เรามีหน้าที่จ่ายเงินออกไปเพื่อแลกบางอย่างกลับมา บริษัทผู้ผลิตเกมเป็นคนรับทรัพย์แต่เพียงผู้เดียว เนี่ยเขาเรียกว่า Play ล้วนๆ แต่พอเปลี่ยนมาเป็น Play to Earn นะครับ อย่างเช่นเกม Mir 4 เนี่ยแหละที่เรากำลังเล่นอยู่ มันทำให้การเล่นเกมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เราสามารถที่จะหารายได้จากเกมที่เราเล่นได้อย่างแท้จริง แต่จะได้มากได้น้อยนะครับท่านผู้ชมต้องดูปัจจัยพื้นฐานด้วยนะ อย่างเช่น บริษัทที่ให้บริการเนี่ยเป็นบริษัทอะไร ฐานะการเงินดีขนาดไหน สามารถที่จะเปิดให้บริการในระยะยาวได้หรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูนะ เป็นปัจจัยพื้นฐานเลยด้วยซ้ำนะ อย่างเช่นบริษัท WeMade แบบเนี้ยที่เปิดให้บริการเกม Mir 4 เขาคือบริษัทสตาร์ทอัพนะครับที่กำลังมาแรงมากในเกาหลี และผมเชื่อมั่นว่า บริษัทเนี้ยจะพาเราไปถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอน คือถ้าดูจากระบบต่างๆนะครับที่เขาพยายามอัปเดตเข้ามาภายในเกมเรื่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบ AI Trinity ที่เข้ามาจัดการราคา Dark Steel แล้วก็ราคา draco ผมถือว่ามันใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับในส่วนของ AI ตัวนี้ คือแต่เดิมเนี่ยราคา draco มันล่วงลงไปถึง 0.02 แล้วมันก็ดีดกลับขึ้นมาเป็น 0.18 0.17 ประมาณนี้นะครับ คือเราไม่เห็นราคานี้นานมากๆแล้ว แต่พอเขาเอาระบบ AI เข้ามาช่วย มันทำให้ปริมาณการความต้องการขาย Dark Steel เนี่ยมันลดลง พอมันลดลง มันก็เริ่มที่จะหายากขึ้น พอหายากขึ้น ราคาก็จะแพงขึ้น และนอกจากระบบ AI Trinity แล้วนะครับ เขาก็ยังมีในส่วนของระบบ NFT ที่สามารถที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยพัฒนาตัวละครแล้วนำมาลงขายในระบบได้ อันนี้ผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาไปโพสต์ใน Facebook นะครับ คือแต่เดิมเนี่ยไอเกมออนไลน์ที่เราเล่นต่างๆนานา ถ้าเราจะเลิกเล่น เราก็ต้องไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook ใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ สามารถคราฟตัวละครลงไปเป็น NFT ได้ แล้วก็เอาไปลงในเว็บไซต์เลย เดี๋ยวก็มีคนผ่านมาเห็นเอง ถ้าเขาถูกใจถูกตานะครับ เดี๋ยวเขากดคลิกเอง เรามีหน้าที่ตั้งราคาไว้แค่นั้น นอกจากระบบ NFT แล้วนะครับเขาก็ยังมีในส่วนของระบบ Draco Staking เข้ามาอีก ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยมาร่วมลงเดิมพันเป็นเจ้าของไอเทม rare ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของแดงของทองนะครับ มีให้เลือกสรรอย่างครบครันกันเลยทีเดียว ถ้าใครดวงดี ใครต้นทุนถึงนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของไอเทมเหล่านั้นได้แบบง่ายๆเลยนะ แล้วการลงเดิมพันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะเสียอย่างเดียว เราสามารถที่จะได้ปันผลจากผู้ที่ชนะอีกด้วย รวมไปถึงระบบที่เรียกว่า EXD นะครับ อันนี้ที่ให้เป็นการให้ผู้เล่นเนี่ยนำไอเทมที่มีสัญลักษณ์ X draco มาลงขายในตลาด อันนี้ก็ทำได้เช่นกัน และไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ จะเห็นว่าเวลาเกิดบั๊กแต่ละทีเนี่ยเขาจะมีการชี้แจงผู้เล่นแล้วก็ทำการแก้ไขโดยทันท่วงที อันนี้ต้องยอมรับว่าเขาค่อนข้างใส่ใจผู้เล่นนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นเซิร์ฟ global คือมันรองรับหลายๆประเทศทั่วโลก ก็อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับในส่วนของการแก้ไขปัญหาต่างๆ อ่ะทีนี้มาต่อกันที่เหรียญใหม่ล่าสุดกันบ้างนะครับนั่นก็คือเจ้าเหรียญ Hydra นั่นเองผู้พัฒนานับกล่าวว่ากว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราเจอกับศัตรูตัวร้ายมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบอทหรือแม้แต่ซอฟต์แวร์บุคคลที่3ต่างๆอย่างช่วงแรกๆนะครับที่เราเห็นก็จะเป็นในส่วนของบอทวาร์ปขุดแร่ที่มันวาร์ปฟึบฟับฟึบฟับไปมานะบางทีโผล่ขึ้นมาจากหินโอ้โห มาได้ยังไง ทุกวันนี้ก็ยังมีให้เห็นกันแบบเกลื่อนเลยนะ หรือแม้แต่การใช้วิชาตัวเบานะครับการวาร์ปตีมอนนั่นเอง จะเห็นว่าช่วงเกมเปิดในเดือนแรกๆ โปรเนี้ยเกลื่อนมาก มันจะแบบวาร์ปฟึบฟับฟึบฟับไปมานะไปหามอนเลยโดยที่ไม่ต้องวิ่ง แต่ว่า ก็ผู้พัฒนาก็สามารถที่จะกำราบมันได้จนหมดนะทุกวันนี้ผมไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นยังมีอยู่ไหม ต่อจากบอร์ดวาร์ปตีมอนนับก็จะต่อด้วยโปรเปิดของแดงรัวๆ เจนว่าช่วงหนึ่งเนี่ยทางเพจนะครับได้ออกมาประกาศเลยว่า ขอแบนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยความที่ว่ามีการตรวจสอบพบว่า ใช้โปรแกรมที่มันไม่ได้รับอนุญาตนะครับทำให้แบบ ชื่อขึ้นรัวๆได้ของแดงรัวๆไป ตรงนี้ต้องขอแสดงความนับถือจริงๆกับคนที่สละเวลาเข้าไปแจ้งในเว็บบอร์ดนะครับทำให้เราเนี่ยไม่เสียเปรียบในส่วนนี้ไป สิ่งเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นความท้าทายของ WeMade เป็นอย่างมากเลยนะถ้าพวกเขาผ่านมันไปได้นะครับพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ครับเขาถึงต้องการที่จะผลักดันเหรียญ Hydra เนี่ยเข้ามาในเกม เขาใช้เวลาคิดค้นนานพอสมควรเลยนะ เพื่อจะเอามาปราบบอทพวกนี้นะครับหรือแม้แต่โปรแกรมโกงต่างๆให้ไม่สามารถเข้าถึงได้ WeMade บอกว่า จะทำมันเนี่ยให้เป็นเหรียญที่หาได้ยากมากๆคือทุกคนลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดเหรียญนี้มันหายากมากๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหรือแม้แต่เศรษฐกิจภายในเกม Mir 4 แปลว่าถ้ามันหายากบอทมันจะเข้าไม่ถึงนะครับ พอบอทเข้าไม่ถึงมันก็จะเหลือแต่ผู้เล่นที่เล่นเกมจริงๆมาซื้อขายเหรียญกันแล้วทีนี้ รอดูเลยนะว่า Hydra เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะต้องบอกเลยนะว่าเจ้าเหรียญ Hydra เนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ามันมีประวัติความเป็นมาด้วยนะ ถ้าย้อนกลับไปนะครับเดี๋ยวผมจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานนะจากรุ่นสู่รุ่น ว่าใครก็ตามเนี่ยที่ได้ครอบครองไข่ของ Hydra นะครับผู้นั้นจะมีโชคลาภเงินทองเนี่ยไหลมาเทมาเป็นอย่างมาก อันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ แต่การจะได้ไข่ของ Hydra มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน เพราะคนที่ออกไปตามล่าหาไข่ของ Hydra เนี่ยไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาเลยสักคนเดียว มันก็เลยไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไง ก็มีแต่เล่าต่อๆกันมาแค่นั้นเองนะครับ แต่หลังจากนี้ต่อไปประวัติศาสตร์เนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไป เพราะผู้พัฒนาจะส่งผู้เล่นเกม Mir 4 นะครับเข้าไปผจญภัยเพื่อตามหาไข่ของไฮด้า ความน่ากลัวจะคลืบคลานเข้ามาเมื่อสัตว์ร้ายที่เฝ้าไข่ของไฮด้าเนี่ยถูกปลุกให้ตื่นขึ้น เริ่มมีความแบบสนุกตื่นเต้นขึ้นมาแล้วครับ และเขายังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่าเหรียญ Hydra เนี่ยมันจะเป็นเหรียญที่อัปเกรดขึ้นมาจากเหรียญ draco ก้าวข้ามผ่านบอร์ดและโปรแกรมโกงทั้งหมดทั้งมวลที่มีภายในเกม ถึงตรงนี้แล้วผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะอ๋อแล้วนะครับ นั่นแปลว่าต่อไปเนี่ย พวกบอร์ด หรือโปรแกรมต่างๆมันจะเข้าไม่ถึงไข่ของ Hydra อย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะครับที่เฝ้าไข่ของ Hydra เนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องมีพลังรบขั้นต่ำ 100,000 เพราะดูจากผู้เล่นที่เล่นเกม Mir 4 ณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เลเวลหรือแม้แต่ค่าพลังรบเนี่ยมันอยู่ประมาณ 70,000 ไปจนถึง 100,000 ปลายๆแล้วนะ การจะเอาบอสที่เฝ้าไข่ของ Hydra เข้ามาเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ยากพอสมควร ต่อไป ถ้าบอทจะเข้ามาตีเพื่อเอาไข่ของ Hydra คงเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ บอทจะมีหน้าที่ขุดแร่เหล็กดำเอามาขายในเกมให้พวกเราใช้แค่นั้นแหละ ถ้าเจอมันก็อย่าไปตีมันเยอะมากนะปล่อยมันขุดไปเราก็จะได้ใช้แร่เหล็กดำถูกๆภายในเกม ปล่อยมันขุดไปเลยเรามีหน้าที่ไปตีบอสหาไข่ของ Hydra แล้วไปหลอมเหรียญ Hydra กัน ต่อไปกระดานซื้อขายเหรียญนะครับ Hydra เนี่ยจะมีแต่ผู้เล่นที่เล่นเกม Mir 4 อย่างจริงจังเท่านั้นนะ มันก็จะแสดงราคาที่สมจริงสมจังนั่นเอง อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ road map ของเจ้าเหรียญ Hydra กันนะครับที่ทาง WeMade เนี่ยได้วางแผนเอาไว้นะโดยเขาจะเริ่มจากวันที่ 25 มกราคม 2022 นะครับจะทำการเปิดตัวเขตพื้นที่ล่าไข่ของ Hydra ขึ้นและสัตว์ประหลาดอันชั่วร้ายที่เฝ้าไข่ของ Hydra ก็จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเช่นกัน หลังจากเปิดตัวพื้นที่ล่าไข่ของ Hydra นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2022 เขาจะทำการเปิดตัวกิจกรรม Hydra Staking ขึ้นครับ ก่อนหน้านี้มี Draco Staking ไปแล้วใช่ไหม แต่ต่อไปจะมี Hydra Staking เข้ามาอีกนะครับเป็นกิจกรรมที่จะทำให้ผู้เล่นที่เข้าร่วมนะครับได้รับเหรียญ Hydra ไปแบบฟรีๆคือเขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนั่นเอง เหมือนตอน Draco Staking เปิดแรกๆเขาก็ให้เราไปลงทะเบียนในเว็บไซต์แล้วก็จะได้เหรียญ draco ไปฟรีๆอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นภายในเดือนเดียวกันก็คือเดือนกุมภานี่แหละ จะมีการเปิดตัวกิจกรรมการประมูลแบบใหม่ที่มีชื่อว่า AXD ไอ้เจ้าการประมูล AXD นะครับ มันจะใช้เหรียญ Hydra ในการประมูล ไม่ได้ใช้ draco แล้วนะ เห็นไหมครับว่าเขาลดบทบาท draco ลงไปแล้ว เนี่ย Hydra กำลังจะเข้ามายึดพื้นที่ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เหมือนกับว่าจะเป็นการลดราคาสินค้าที่ใช้ draco ซื้อ เหมือนต้องการที่จะเคลียร์สินค้าที่ใช้พวก draco เนี่ยออกจาก shelf ให้หมด แล้วดันสินค้าที่ใช้เหรียญ Hydra ขึ้นมาแทนที่ อันนี้ต้องรอติดตามนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบหรือทิศทางไหน อ้าวแล้วถ้าเราต้องการหลอมเหรียญ Hydra เนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ผู้พัฒนาก็ได้ไกด์ข้อมูลมาให้แล้วนะครับ โดยจะต้องใช้ 3 องค์ประกอบด้วยกันนะ อย่างที่1นะครับก็คือคุณจะต้องมีเหรียญ draco เนี่ยจำนวน 20 เหรียญ อย่างที่2นะครับก็คือคุณจะต้องมีไข่ของ Hydra อันนี้ละผมโคตรชอบเลย ผมคิดว่านะครับ คือไม่ใช่คิดละเชื่อมั่นเลยว่าพวกบอทเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงไข่ของ Hydra ได้อย่างแน่นอน อย่างที่3นะครับคุณจะต้องโดนบวกค่าธรรมเนียมการหลอมเข้าไป ก็เหมือนกับการหลอม draco แหละครับที่โดนบวกค่าธรรมเนียม แต่นี้ต้องมารอดูอีกทีนึงนะว่าการคิดค่าธรรมเนียมของเขาเนี่ยจะคิดไปในรูปแบบไหนนะครับ ทีเนี้ยเขามีหมายเหตุไว้ด้านล่างนะครับ ประมาณว่าทุกๆ 100,000 เหรียญ Hydra เนี่ยจะต้องใช้ไข่ Hydra เพิ่มขึ้นอีก 1 ใบ เนี่ยข้อยากของมันนี่แหละครับ แสดงว่าถ้าเราจะหลอม 500,000 เหรียญ Hydra เราจะต้องใช้ไข่ 5 ใบ ทุกๆ 100,000 จะต้องใช้เพิ่ม 1 ใบ คิดง่ายๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะผู้พัฒนาฝากบอกว่าเตรียมตัวให้ดีๆนะ 25 มกราคมนี้ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเปิดตัว Hydra นะเหรียญ Hydra เขาจะเปิดให้ผู้เล่นเกม Mir 4 ที่มีเลเวล 60 ขึ้นไป สามารถซื้อไข่ของ Hydra แบบแพ็ค 100 ฟองได้ในร้านค้าเหล็กดำ พูดง่ายๆก็คือเปิดให้กลุ่มนักลงทุนและผู้เล่นเกม Mir 4 เนี่ยได้เป็นเจ้าของเหรียญ Hydra ก่อนใครนั่นเอง และจะจำกัดการซื้อนับ 1 ครั้งต่อ 1 ตัวละครเท่านั้น โดยจะเสนอราคาขายนะครับอยู่ที่ 100 ไข่ Hydra เนี่ยเท่ากับ 5 ล้านแร่เหล็กดำ ผมแนะนำนะครับว่าให้หลังจากคุณดูคลิปนี้แล้วให้เตรียมไว้เลย 5 ล้าน Dark Steel นะครับ อย่าเพิ่งเอาไปตีของ อย่าเพิ่งเอาไปทำอะไร ผมแนะนำให้คุณมาจับจองเป็นเจ้าของเหรียญ Hydra ตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ คือการเปิดตัวเหรียญใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดไหนก็ตาม ช่วงเปิดตัวจะแรงเสมอ การที่เราได้เข้าไปจับจองเหรียญ Hydra ตั้งแต่ต้นๆนะครับ จะเป็นการดีมากๆแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปเทรดขายอีกทีหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเหรียญ Hydra นะครับที่กำลังจะเข้ามาใหม่ในเร็วๆนี้แล้วพวกเราจะเป็นผู้เล่นที่ยกระดับขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นที่ทาง WeMade เนี่ย อ้อนวอนให้พวกเราเนี่ยอยู่ต่อกันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะมีเหรียญใหม่เข้ามาให้พวกคุณเล่นส่วน เหรียญ draco ปล่อยพวกบอร์ดมันขุดไป พวกคุณจะได้รับเหรียญที่มันไฮโซมากกว่านั้นแล้วเรามาทำการซื้อขายกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย